ตั้งแต่เกิดโควิดเนี่ยการฟื้นตัวมันเป็นลักษณะของ K-shape K-shape ก็คือว่ามันมีบางธุรกิจที่ฟื้นตัวกลับมาได้เร็วกว่า แล้วก็คนที่ฐานะการเงินดี คนรวยรวยยิ่งขึ้นนะครับ คนลำบากก็ลำบากยิ่งขึ้น มันมีความฟื้นตัวแบบ K-shape เพราะฉะนั้นบ้านราคาสูงขายง่ายกว่าบ้านราคาถูกขายยากกว่า ก็ก็เป็นความจริงตามนั้นถ้ามาจากเรื่องนี้นะฮะแล้วเราดูเรื่อง supply เนี่ยตอนนี้เรามีตัวเลข absorption rate เนี่ยว่าใช้เวลากี่เดือนบ้านถึงระบายหมด บ้านในกลุ่มราคามากกว่า สิบ ล้านเนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่ ปี บ้านราคาต่ำกว่า สิบ ล้านใช้เวลาประมาณ หก ปี เฉลี่ยกันก็ ห้า ปี ตัวเลข supply ก็บอกอะไรว่าเรื่องนี้เป็นจริง ผมคิดว่าอีก สาม ปีจากนี้ก็ยังจะเป็นเทรนด์นี้อยู่ เพราะว่ามันมีอุปสรรค สี่ ตัวที่ผมเล่าไปในตอนแรก มันก็ยังจะคงอยู่ ผมว่าตลาดอสังหาต้องใช้เวลาอย่างน้อยสัก สาม ปี demand supply ถึงจะกลับมาที่สมดุล อันนี้จริงๆมันมองมันมองได้อีกอีกแกนหนึ่งด้วย เมื่อกี้คือเรื่องความสามารถในการซื้อ ความสามารถในการกู้ก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ ก็ผมว่าสัก สาม ปีน่าจะใช้เวลาครับ